สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณแยกพระราม 4 การจราจรช่วงนี้ก็ติดขัดมากๆเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ตลาดคลองเตย ในส่วนของตลาดสดที่ขายผักผลไม้ ก็ลงมาจากสะพานลอยนะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะ ก็มาผ่านร้านที่เขาขายนะครับ พวกของที่เรียกว่าขนมต่างๆนะ มันเชื่อมแล้วก็ขนมปัง ในตลาดนี่ก็มีร้านขายส่งนะครับ อยู่หลายเจ้าเหมือนกัน ตลาดก็อยู่หัวมุมนะครับ ช่วงจุดตัดถนนรัชดากับถนนพระราม 4นี่ก็เป็นฝรั่งมี 35 บาทนะครับ ทุเรียนหมอนทองราคา 180 บาทนะครับ ที่ผมเห็นก็มี 180 เนี่ยยืนพื้นเลยนะ แล้วก็มี 170 บาทด้วย นี่ก็เป็นแอปเปิลนะครับ มีลูกละ 10 บาท 15 บาท ได้ยินเสียงแม่ค้าบอกว่าเลือกดูได้นะครับ ต้องการซื้อสามารถจะเลือกเองได้ เงาะโรงเรียนก็ยืนพื้นที่ 30 บาทกับ 35 นี่ก็มีส้มนะครับ 75 บาท กล้วยก็มีเขาจัดเป็นชุดก็มีนะครับ จัดเป็นชุดก็มีชุดละ 20 บาทที่ผมเห็น ส่วนใหญ่จะชุดละ 20มะม่วงก็มีนะ นี่แหละครับเป็นชุดๆมีขนุนด้วย ทุเรียนอันนี้ก็เป็นชะนีนะครับ120 บาท ตรงนี้เป็นหมอนทอง หมอนทองเจ้านี้เขาขายอยู่170แตงโม ผ่าครึ่งลูก30 บาท หมอนทอง170สับปะรดนะครับ ปอกเรียบร้อย25 บาท ตรงนี้มีสองฝั่งเลยเดินต้องระวังนิดนึงนะครับรถเข็นมาเป็นระยะเหมือนกัน มีหลายอย่างมะม่วงมีอะโวคาโด ร้านของเล่น เขาก็ปะปนกันอยู่นะครับมีทั้งขายเกี่ยวกับผลไม้แล้วก็มี ขายถ้วยชาม ของเล่น บางครั้งก็เห็นมีขายกระเป๋าเสื้อผ้าก็มีนะครับ แล้วก็พวก กระมังขันน้ำ อันนี้หมอนทองนะครับ180ก็ใกล้มืดนะครับช่วงนี้ น่าจะเกือบจะ1 ทุ่มแล้ว ลูกใหญ่ๆเลยนะครับแตงโม100 110 บาท อันนี้ตรงท้ายๆนี่120 นี่120ก็เป็นกุ้งแม่น้ำ ร้านเบเกอรี่ ร้านนี้เขาขายขนมปังเยอะนะครับเดี๋ยว ขากลับเดี๋ยวผมแวะดูสักหน่อย ตรงนี้ก็เป็น ในโซนของตลาดสดแล้วก็พวกอุปกรณ์นะครับ กระเทียมพริกน้ำปลา น้ำมันพืช นี่ก็แขวนไว้นะครับ พริก20 บาทถุงละ20 บาท เรามีปลาหมึกนะครับปลาหมึก มีใส่ถุงปลาหมึกหลายอย่างเลย100 บาทก็มี370ข้าวตอก50 บาท ก็เป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ พวกอาหารสดอะไรพวกนี้นะก็ซื้อไปทำ ผักผลไม้เยอะ นี่เป็นดอกไม้เป็นชุดนะเห็นติดไว้120 บาท เงาะ มะไฟ ทุเรียน เงาะนี่ยืนพื้นเลยครับ30-35 บาท อันนี้เป็นทางที่จะไปทางถนนพระราม 4เดี๋ยวผมแวะซื้อร้านเบเกอรี่ ร้านนี้ขายเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านเบเกอรี่นะครับเขาก็ขายเยอะมากเลยนะมีหลายอย่างนะครับ มีผมเห็นมีทองหยิบฝอยทองด้วย ขายเป็นกล่องๆนะครับส่วนใหญ่ก็20 บาทเลยนะทั้งหมดเนี่ยนะครับ กล่องละ20มีเยอะนะครับมีเยอะร้านนี้มีขายเยอะเลย เดินออกมาก็ดูว่าบางร้านก็เก็บกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็นหอยนะหอยแครง นะครับหอยแครงหอยแมงภู่30 40นี่ก็ปลานิลนะครับ3 ตัว 100นะ ขายเป็นตัวก็มีนะ25 บาท นำมาฝากกันนะครับบรรยากาศตลาดสดคลองเตยนะมีโอกาสคงได้ไปโซนอื่นนะครับอย่างของใช้เสื้อผ้า ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ